สอง
สวัสดีครับ พบพ้อผมอ้ายบาสอินดี้ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเก็บผักบุ้ง มาผัดผักบุ้งไฟแดงซั่นเด้ครับ โอ้ย บรรยากาศข้างทางพี่น้อง น้ำท่วมเนาะ อันนี้คือหนองปลาการครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศการเก็บผักบุ้งเนาะ มันบ่แม่นผักบุ้งหยังเด้ เป็นผักบุ้งเขาเอิ้นว่ายืดน้ำ ยืดน้ำนี่มันยอดมันสิอัวๆ เนาะพี่น้อง มันกรอบดีว่าซั่นเถาะไป มื้อนี้ก็มากับน้าเนาะครับเนาะ เพิ่นมาเก็บให้ว่าซั่นดอก ขี่ยางลอยยาง ผู้เชี่ยวชาญด้านการขี่ยางว่าซั่นเนาะพี่น้อง สิไปลอยเก็บนี่บ่ได้พอกำแท้ๆ พี่น้อง โอ้ย เมื่อยคักๆ แล้ว เพราะน้ำมันเลิกเนาะครับเนาะ ค่อนข้างสิท่วมหัวประมาณสัก 5-6 เมตรแล้วครับพี่น้อง ว่านะ บรรยากาศก็เป็นคลองธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง อากาศก็พายุเนาะ มื้อนี้พายุบัวลอยพี่น้อง พายุบัวลอยเข้ามาทั้งวันพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกรินๆ พร้อมละ เพิ่นก็เก็บให้เนาะ ส่วนผู้ที่ให้กำลังใจข้างเทิงพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ เอายอดนั่นยอดนี่ เอาจักบาทซะบ่นี่
ตองก็เอิ้นแม่ไป
เฮ้ย เป็นพยานให้สักจักเทื่อซะบ่พี่น้องนี่ ขออนุญาตยืนยันได้บ่พี่น้อง โอ้ย ซี้บอกเฮาว่าซั่นเนาะ หยอกซื่อๆ ดอกพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วเฮาก็เอามาตัดให้เป็นชิ้นที่เฮาต้องการพี่น้อง ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ เนาะ เอาตัดเอาใบ เอาลำมันล่ะพี่น้อง ลำมันนี่กรอบเด้อพี่น้องเนาะ บ่ต้องแช่น้ำแข็งยากเลยพี่น้อง นี่ตัดเอาเลยพี่น้อง ชิ้นพอประมาณสัก 5 เซนขึ้นไปพี่น้อง มันค่อยสิง่ายต่อการตักกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยอดอวบๆ พี่น้อง อ่ะ เตรียมเสร็จเรียบร้อย เฮาก็ไปเตรียมเครื่องเลยพี่น้องบัดนี้ เอาบักพริกไปเลย ซื้อมา 10 บาทใส่เบิดโลด กระเทียมหัวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าจัดไปรสเด็ดๆ เมนูเผ็ดๆ แซ่บๆ ว่าซั่น เอาจัดให้เพิ่นพี่น้อง เอาตำซะก่อนพี่น้อง ตำให้แหลกละเอียด เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่ต้องละเอียดคัก เพราะว่ามันสิบ่เห็นตอนบักพริก หลังจากนั้นก็มาเอาตักราดผักบุ้งพี่น้อง ปรุงด้วยผงชูรสผงนัวครับ เตรียมโตบัดนี้ มา ได้เวลาผักบุ้งไฟแดงครับพี่น้อง นี่ อันนี้ครั้งที่สองของผมครับ มา จัดไปเชฟ ว้าว โอ้โห ฮอดหลังคาเฮือนเลยพี่น้อง โอ้ย ไฟแดงคักบ่บัดนี้วะ ผัดคนๆ เข้ากันพี่น้อง ปรุงตามที่ต้องการเลยพี่น้อง เอาซอสหอย น้ำปลา ผงชูรส รสดี น้ำตาลก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา หลังจากปรุงเสร็จก็มาเบิ่งครับหน้าตาท่าทางพี่น้อง เอ้ย หอมกรอบพี่น้อง ตักเสิร์ฟไปเลยสองจานใหญ่ๆ อร่อยหลาย